สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปลากระพงทอดน้ำปลา เสร็จแล้วนะคะ แต่มะม่วงเปรี้ยวหาไม่เจอ ไม่มี นี่นะคะ ขาดมะม่วงเปรี้ยว นะคะปลาปลากระพงให้เขาแล่ตัวจะใหญ่ ถูกมากค่ะที่แมคโครตัวละร้อยกว่าบาท นี่นะคะ ถ้าไปทานตามร้านอาหาร โอ้โห คงไหลเลยค่ะ ราคา นี่นะคะ วันนี้ก็มีผัดผักกระเฉดไฟแดง แล้วก็อกไก่นะคะ ไฮไลท์คือปลากระพงเนี่ยค่ะ กรอบอร่อย นี่นะคะเพื่อนๆ